ตอนเช้ามาเนี่ยเราต้องมีหัวใจที่ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ เพื่อเราจะได้เป็นบุคคลที่อากิลเป็นบุคคลที่มีสติปัญญาคิดอะไรที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริง ก็จะต้องมีสามประการด้วยกัน ถ้าท่านพี่น้องมีสามประการนี้เนี่ยถือว่าท่านพี่น้องเป็นบุคคลที่อากิลมีสติปัญญา มีความคิดที่สอดคล้องกับความเป็นจริง เป็นคนที่มีความชาญฉลาดแล้ว แล้วก็เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงเมตตาแล้ว สามประการนี้ นะท่านพี่น้อง ตั้งใจให้ดี เมื่อละหมาดซุโบฮ์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย นะฮะหรือว่าก่อนซุโบฮ์ก็ตามนะครับบางทีท่านพี่น้องก็ไปออกไปตัดยางอะไรบ้าง หนึ่ง ท่านจะต้องมีการตัฟวีดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการตัฟวีดก็คือ ท่านจะต้องทำการมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลาในภารกิจหรือในงานที่เราทำ นี่คือการตัฟวีด การมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลาก่อนที่จะลงมือทำ ทำการมอบหมายก่อนเลย นะมอบหมายก่อนเลย สิ่งใด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราตั้งใจอยู่ในจิตของเรา มอบหมายต่ออัลลอฮ์ ในริสกีที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาให้มาก เราก็จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาให้น้อยเราก็จะมีความซะบัรมีความอดทน นะเราก็จะยินดี ไม่มีการคัดค้านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่อย่างใด นั่นคือประการแรก นะ ดังนั้นการมอบหมายเนี่ยนะครับการที่ตัฟวีดมอบหมายเนี่ย ก็คือการที่เราจะต้องทำการวางแผนก่อน ว่าเราทำการวางแผนเนี่ย ทำการวางแผนจะทำอะไร เมื่อทำการวางแผนเรียบร้อยก็ทำการตัฟวีดมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลาจะอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ริสกีเรามากน้อยแค่ไหนแล้วแต่อัลลอฮฺตะอาลาเลย หลังจากนั้นเราก็เดินออกไปจากบ้าน ประการที่สองตามมาก็คือ ขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ ขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮฺตะอาลาต่องานภารกิจที่เราได้มุ่งหน้าออกไปทำงาน นะฮะ งานภารกิจที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรามีความสะดวก ในการลงมือกระทำ แม้ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้อยู่ในความมุ่งมั่นความตั้งใจของเราก็ตาม นะฮะเราก็จะอิสติอานะห์บิลละห์ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและลงมือกระทำเลย นะฮะอย่าลืมอัลลอฮฺตะอาลานะ ลงมือกระทำพร้อมกับขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือประการที่สอง ประการต่อมา ก็คือเมื่อผล ที่เราได้กระทำ หรือริสกีที่เราได้มานะ จะมากจะน้อยแค่ไหนเนี่ย หากอัลลอฮฺตะอาลาให้น้อย หรือมีความขาดทุน ให้เรามีการซะบัรมีการเรียดอยินดีต่ออัลลอฮฺ อ้าววันนี้ตัดยางยางน้อยจัง ยางไม่ค่อยไหลเลย อัลฮัมดุลิลละห์ เราเรียดอยินดีต่ออัลลอฮ์ เราไม่มีการคัดค้านแต่อย่างใดเลยแม้แต่น้อย ยิ่งกว่านั้นเรามีความปิติยินดีด้วยซ้ำไป ดีนะที่อัลลอฮ์ตะอาลายังให้เรา แม้จะน้อยก็ตามอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาให้มากล่ะ อัลลอฮ์ตะอาลาให้มากเราก็ทำการชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือคนที่มีความ ฉลาด นะฮะมีความฉลาด ดังนั้นเวลาเราออกไปทำงานประกอบอาชีพ หนึ่งมอบหมายต่ออัลลอฮ์ตะอาลา นะฮะเราทำการคิดวางแผนได้ นะว่าเราทำงานนั้นทำงานนี้ ออกไปตลาด นะฮะ ว่าไปตลาดไหนดีจะ มีมาตรการยังไงดีในการ ในการทำงานในการทำการค้าที่ถูกต้องตามหลักการของศาสนา และในใจก็ต้องทำการมอบหมายแล้วว่าวันนี้ออกไปทำงานออกไปตลาดออกไปตัดยาง ออกไปทำธุรกิจออกไปทำการค้าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เรามากหรือน้อยแค่ไหน เราไม่มีปัญหา ถ้ามากยินดีถ้าเกิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้เราน้อยยินดีเหมือนกัน นะฮะชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากนั้นก็ลงมือกระทำ พร้อมกับ การขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่สำคัญมาก ตอนที่เราลงมือกระทำเนี่ยเราต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลาว่าอัลลอฮฺพระองค์โปรดทรงทำให้ภารกิจงานของฉันการค้าขายของฉันเนี่ย ได้ประสบความสะดวกง่ายดายด้วยเถิด อย่าให้มีปัญหาเถิดมีความบารอกัตด้วยเถิด ให้เรา ขอต่ออัลลอฮฺตะอาลาในหัวใจของเรา ในขณะที่เราลงมือทำงาน สามเมื่อผลออกมา แล้วขาดทุน เราก็ซอบัรเรดอยินดีต่ออัลลอฮ์ ไม่มีความรู้สึกกัดกลุ่ม ไม่มีความรู้สึกโทษ ฟ้าฝน วันนี้ฝนตกขายไม่ดีเลยทำไมเป็นอย่างนี้ไม่มีในหัวใจของผู้ที่มีความชาญฉลาด ไม่มีในหัวใจของผู้ที่ มีความผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะฮะ บางทีเราก็ใจไม่ดีแล้วเวลาฝนตกมาในใจไม่ดีแล้ว นะเริ่มจะโทษฝน <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากเรา เป็นผู้ที่กำหนดมานะเราก็เรดอยินดีในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เกิดขึ้น เมื่อทำการค้าขายเสร็จเรียบร้อย หรือทำการตัดยางทำการตัดปาล์มเรียบร้อย ผลที่เกิดขึ้นมา หากว่าได้กำไรอัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณ ต่ออัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับหัวใจความเบิกบานใจ ถ้าหากว่าอัลลอฮฺตะอาลาเราขาดทุนเราก็จะมีความเรดอยินดีต่ออัลลอฮฺเรดอยินดีต่อการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็สบายใจเหมือนกันหมายความว่าเราก็จะมีความสุขอยู่กับงานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เรามีความสะดวกในการลงมือกระทำเราก็จะเป็นบุคคลที่มีความฉลาด ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราในการทำงานในการประกอบอาชีพ